อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ เช้าวันจันทร์ครับ เริ่มต้นวันทำงานสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ วันจันทร์ที่สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับอาจารย์ลีโอลิสเช่นเดิมครับ ส่วนฮานอยเด่นบนเด่นล่างสูตรเรายังคงเดินดีแล้วก็มาถึง สิบ งวด สิบ ดาวนะครับ สถิติ สิบหก งวด ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เข้ามาอย่างนิดเดียวมันก็เป็นไปได้สูงมากที่จะเข้าบนหรือเข้าล่างเงี้ยนะครับ แต่ที่สำคัญคือเราจะเอาตัวนี้เนี่ยครับ ที่สำคัญคือเอาตัวนี้เนี่ยเอาตัวเลขที่เราได้ไปประกอบกับ อ่ะประกอบกับตัวบินกระทบชนร้อยสูตร มันก็จะได้เลขที่เด็ดเรานะครับ อย่างเช่น เมื่อวานนี้ จำได้ไหมครับ มันก็เข้ามาเรื่อยๆอย่างสวยงามนะครับ วันนั้นวันที่หนึ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับในถึงยี่สิบห้า นะมาถึงวันที่สอง นะสังเกตดูสิครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปได้ยากนะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่อาจารย์วางไว้ มีเลขห้าเลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ดใช่ไหมครับ สูตรที่คำนวณมือเราเลือกได้เลขห้าเลขสามอาจารย์ก็เอาหนึ่งกับเจ็ดมาใส่จากคอมพิวเตอร์นะครับ ที่คัด บินกระทบชนเอาร้อยสูตรมาเทียบชนกัน โดยเฉพาะถ้ามีสี่มีเจ็ดมีเก้านี่ชอบมากนะครับ ผลการออกออกอะไรครับหนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าเป็นไงครับคู่นี้เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ไม่ผิดหวังจริง เลขเด่นประจำปีเราสี่เจ็ดเก้านะครับ มีเจ็ดเก้าอีกแล้วนะลองย้อนไปดูสถิติครับปีนี้นะเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าเนี่ยสวยงามมาก โอเคครับ เป็นนั้นว่าเลขหนึ่งมีไหมมีหลักร้อย นะครับเลขสามมีหลักหน่วยบนเลขเจ็ดมีหลักสิบล่างก็เข้าสามตัวนะครับ มีสามตัวนะครับบนล่าง จากสี่เข้ามาตัวเด่นเราเข้ามาสามก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวดูวันนี้วันที่สามเราต้องไปดูก่อนคำนวณมือจะเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตพลิกกลับไปนิดหนึ่งคำนวณมือเมื่อวานนี้เราใช้สูตรไหนเราใช้หลักสิบบนเช่นเดิมครับ สถิติหลักสิบบนบวกหนึ่งบวกห้าบวกสามคงที่นะ สิบบนเลขสี่บวกหนึ่งได้เลขห้า ห้าบวกห้าได้เลขสิบหลักหน่วยของสิบคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเลขห้าเลขศูนย์เลขสาม ห้ากับศูนย์ไม่มีเลยครับ มีแต่เลขสามตัวเดียวที่เข้ามาตำแหน่งหน่วยบน นะ จากเก้าดาวก็เป็นสิบดาวเขียนดาวสวยๆไปเรื่อยๆนะครับ มีหาตัวเด่นตัวดับแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบวันนี้วันที่สาม สถิติสิบห้างวดก็เป็นสิบหกงวด สิบบนบวกหนึ่ง บวกห้าบวกสามคงที่เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขออนุญาตคำนวณต่อไปเลยไหม นะถ้าไปย้อนดูคงจะเบื่อแล้วแหละสูตรนี้สถิติเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับมันก็มีมาเรื่อยๆนั่นแหละ เราก็คำนวณมาสิบหกงวดอะคำนวณมาสิบงวดนะสิบวันนะสูตรนี้นะครับ ก็สถิติเดิมๆนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าล่าสุดเราจะเอาผลการออกเมื่อวานนี้ล่าสุดมาคำนวณ ใช้หลักสิบบนคือเลขสองบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสาม สามบวกห้าได้เลขแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเอาแล้วครับ เลขสามเลขแปดเลขหนึ่ง ไม่มีสี่ไม่มีเจ็ดไม่มีเก้าอ่าเอายังไงดีครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ เน้นแปดตัวแรกครับ เน้นสามนะดึงสามดึงแปดมา อาจารย์จะดับหนึ่งนะครับดับหนึ่งเอาสามกับแปดมา สามแปดใส่ศูนย์เจ็ด เรียบร้อยครับ สามแปดแปดสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ทีเด่นฮานอยวันนี้ครับวันที่สามกรกฎาคมฝากไว้ประมาณนี้ เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยครับสวัสดีครับ